เมื่อสายฝนมาเยือนทุกปี ชาวอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่างต้องเตรียมรับมือกับน้ำหลากที่มาอย่างรวดเร็ว และจากไปอย่างทิ้งร่องรอยความเสียหาย ทั้งบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วม พืชผลเกษตรที่เสียหาย และวิถีชีวิตของประชาชนที่ต้องหยุดชะงัก ต้นเหตุสำคัญมาจากคลองไชยา ซึ่งเป็นทางระบายน้ำหลักในพื้นที่ แม้จะเป็นคลองใหญ่ แต่ในช่วงที่ฝนตกหนัก ปริมาณน้ำจำนวนมากที่ไหลลงมาในเวลาสั้นๆ ทำให้น้ำเอ่อล้นคลอง เข้าท่วมเขตเมืองและพื้นที่โดยรอบ ฝายที่มีอยู่ก็เป็นเพียงฝายน้ำล้น ไม่สามารถควบคุมหรือจัดการการไหลของน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่คลองสายสำคัญอื่นๆ เช่น คลองตะเคียน คลองท่าปูน และคลองผันน้ำฝั่งซ้ายขวา ก็ยังไม่เคยได้รับการปรับปรุงให้สอดรับกับปริมาณน้ำที่เปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศในปัจจุบัน ผลลัพธ์คือน้ำท่วมทุกปี และความเดือดร้อนของชาวไชยาที่ไม่เคยหายไป เพื่อคลี่คลายปัญหาน้ำท่วมให้ได้อย่างถาวร กรมชลประทาน จึงได้วางแผนดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัย และบริหารจัดการน้ำพื้นที่อำเภอไชยา โดยมีเป้าหมายหลักคือ การผันน้ำหลากให้พ้นจากตัวเมืองอย่างปลอดภัย พร้อมควบคุมและจัดเก็บน้ำไว้ใช้ในอนาคตได้อย่างเป็นระบบ หัวใจของโครงการคือ การใช้คลองเดิมร่วมกับการพัฒนาโครงสร้างใหม่ เช่น การขุดคลองผันน้ำ การปรับปรุงฝายให้ควบคุมระดับน้ำได้ และการสร้างอาคารผันน้ำในจุดยุทธศาสตร์ พร้อมกับการพัฒนาแก้มลิง เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และเพิ่มพื้นที่ทำการเกษตรในระยะยาว ในการบริหารจัดการน้ำท่าในรอบ สิบ ปี ปริมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ที่น้ำไหลผ่านฝายคลองไชยา โดยแบ่งออกเป็น สาม แนวทางหลักคือ หนึ่ง แนวผันน้ำฝั่งซ้าย ปรับปรุงคลองสายใหญ่ แอล เอ็ม ซี ความยาว สองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร ขุดคลองผันน้ำคลองตะเคียน ศูนย์จุดสองห้า กิโลเมตร และปรับปรุงคลองตะเคียน สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร ปรับปรุงคลองไชยา สอง ความยาว เก้าจุดสองเจ็ด กิโลเมตร ขุดคลองผันน้ำไปยัง แก้มลิงทุ่งท่าเนียน สามจุดหกสอง กิโลเมตร ก่อสร้างอาคารควบคุมและผันน้ำ รวม ห้า แห่ง ปรับปรุงแก้มลิง สอง จุด คือทุ่งท่าเนียนและป่าเว เมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จจะระบายน้ำได้ เจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สอง แนวผันน้ำฝั่งขวา ปรับปรุงคลองสายใหญ่ฝั่งขวา อาร์ เอ็ม ซี ความยาว แปดจุดสองแปด กิโลเมตร ปรับปรุงคลองท่าปูน ความยาว เจ็ดจุดเก้าเจ็ด กิโลเมตร ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าปูน และอาคารปากคลองผันน้ำฝั่งขวา เมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จจะระบายน้ำได้ สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สาม แนวผันน้ำคลองไชยา ปรับปรุงคลองไชยา หนึ่ง ความยาว สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด กิโลเมตร ปรับปรุงฝายคลองไชยาเดิม เมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จจะระบายน้ำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อเดินหน้าโครงการตามแผนที่วางไว้ เมื่อโครงการนี้ดำเนินการเสร็จสิ้น จะสามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ปริมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลดพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมได้มากถึง สองหมื่น ปดพันสามร้อยสิบห้า ไร่ ระบายน้ำได้เร็วขึ้น ลดผลกระทบจากฝนตกหนัก ควบคุมทิศทางน้ำ ไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมเขตเมือง เพิ่มพื้นที่เกษตรกรรมผ่านระบบแก้มลิงกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ ไร่ เพิ่มความมั่นคงด้านน้ำ ทั้งในฤดูน้ำมากและฤดูแล้ง อีกทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงอีกด้วย จากน้ำที่เคยเป็นภัย สู่พลังชีวิตที่สร้างอนาคต โครงการบรรเทาอุทกภัยไชยา คือก้าวสำคัญของการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืน และเป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำที่มองการไกล สร้างทั้งความมั่นคงทางน้ำ ความมั่นคงทางอาหาร และความมั่นใจให้กับประชาชน สายน้ำที่เคยไหลมาทำลาย กำลังจะกลายเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต และความหวังของชาวไชยา